ทำงานค่ะเพื่อนๆ เตรียมอาหารไว้กิน วันหยุดแต่ไม่หยุดนะคะ อ้าว ค่ำพอบ่ายมา ฝนตก ไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย ตกหนักด้วย อืม ตกแรงมาก โห นองไปหมดเลย ตกแรงไปหมดเลย มืดฟ้ามัวดิน อืม ฝนตกชุ่มฉ่ำไปหมดเลย อืม พอฝนตกแล้ว หยุดแล้ว ค่ำมาแล้ว เย็นมาห้าโมง หิว กินอาหารญี่ปุ่นดีกว่า ต้มมาม่า ใส่ตำลึง เดี๋ยวขาดวิตามิน ใส่ตำลึงหน่อยค่ะ ใส่นี่ด้วย โปรตีน ผัดพริกขิงใส่โปรตีน ซ้อมกินเจ ใกล้จะกินเจแล้ว ซ้อมกินก่อน ชิมดูซิอร่อยไหม อืม อร่อยจังเลยค่ะเพื่อนๆมาค่ะ กินอาหารสำเร็จรูปกันมาม่า ง่ายๆสบายสไตล์เรานะคะ สายกินค่ะ สายกิน